จ๊ะเอ๋เด็กๆ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรไหมคะ โอ้โห มีอะไรเต็มไปหมดเลย มีแต่สระใช่ไหมคะ อ่า มีหลายตัวเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะ คุณครูหน่อยจะให้เด็กๆหาสระอาค่ะ ดูสิคะสระอาอยู่ตรงไหน
อ่านตาเกสิกา
อ่า อยู่ตรงนี้นี่เอง สระอาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูหน่อยจะพาเด็กๆไปอ่านทบทวนคำที่ผสมสระอากันค่ะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ยังจำได้ไหมคะอ่าคุณครูกลัวเด็กๆจะลืม เดี๋ยวเราจะมาอ่านคำที่ผสมสระอากันค่ะ เด็กๆไปหยิบหนังสืออ่านไทยมาเลยนะคะ แล้วเปิดหน้าที่ ยี่สิบแปด ไว้เลยค่ะ เราจะมาทบทวนบทที่ สิบสาม กันนะคะ เป็นการอ่านคำประสมสระอาค่ะ เรามาดูกันว่ามีพยัญชนะอะไรบ้างที่ผสมสระอา เวลาที่เด็กๆอ่านเด็กๆต้องออกเสียงสระอานะคะ ออกเสียงอานะคะอ่าดูคำแรกค่ะ ขออาขา อ่าถ้าเด็กๆอ่านได้นะคะ อ่านตามครูเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ถออาถา ผออาผา ฝออาฝา สออาสา บรรทัดต่อไปค่ะ หออาหา คออาคา งออางา ชออาชา ซออาซา บรรทัดต่อไปค่ะ ทออาทา นออานา พออาพา ฟออาฟา มออามา อ่าบรรทัดต่อไปค่ะเด็กๆ ยออายา รออารา ลออาลา รออาลา ฮออาฮา ต่อไปนะคะเราจะมีภาพแล้วก็มีคำใต้ภาพนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ ขออาขา กออากา ขากา ต่อไปเป็นภาพปูนะคะ ปออูปู นออานา ปูนา ต่อไปค่ะ เป็นภาพยานะคะเด็กๆยออายา อ่าต่อไปค่ะคำสุดท้ายวันนี้จะอ่านแค่ถึงตรงคำนี้นะคะ กออีกี ลออาลา กีลาอ่าวันนี้มาอ่านทบทวนถึงคำว่ากีฬากันนะคะแล้วเด็กๆไปฝึกอ่านคำที่ผสมสระอามานะคะ แล้วคุณครูก็จะพาเด็กๆไปฝึกเขียน ต่อค่ะ ให้เด็กๆไปหยิบ คัดไทยมาเลยนะคะ ค่ะเด็กๆหยิบคัดไทยมาแล้วเปิดหน้าที่มีนอนเนเลยนะคะ เด็กๆเขียนทอผู้เฒ่าไปแล้วใช่ไหมคะวันนี้เราจะมาเขียนนอนเนนกันค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยนะคะ นอนเนนนะคะเริ่มจากหัวก่อนเลยค่ะ ม้วนหัวเข้านะคะเด็กๆแล้วก็ลากทับรอยขึ้นไป อยากเข้าเหมือนพยัญชนะตัวกอไก่เลยนะคะเด็กๆอ่า นี่ลากเส้นลงมา เป็นถอถุงใช่ไหมคะแล้วก็ลากทับเส้น โค้ง ทับรอยประขึ้นไปค่ะ เอาละค่ะเด็กๆเขียนตามรอยประเลยนะคะ ค่ะเด็กๆเขียนนอนเนนเสร็จแล้วใช่ไหมคะต่อไปเราจะเขียนคำว่า ผู้เฒ่า กับคำว่าเนนนะคะ อ่าเด็กๆเริ่มเลยค่ะ เริ่มที่ผอพึ่งนะคะ ผู้เฒ่าม้วนหัวเข้าค่ะ ลากทับรอย ขึ้น ลง ขึ้นอ่าผอ สระอูค่ะผออู ผูไม่โท ผู ต่อไปสระเอม้วนหัวลากขึ้น ต่อผู้เฒ่า สระอา ไม้เอกค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นคำว่าเนนค่ะ เขียนสระเอก่อนนะคะ ตัวต่อไปนอนเนนค่ะ เขียนตามรอยประไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ คำว่าผู้เฒ่า เด็กๆลองอ่านสิคะ ผู้เฒ่า ผู้เฒ่า และคำต่อไปค่ะ อ่านว่าเนน เนน เนน เสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพเนนด้วยนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหน่อยบ๊ายบายไปก่อนค่ะ